ดวงดีวาไรตี้
มาค่ะ มาดูกันว่าต้นไม้มงคลที่ควรมีไว้ในบ้าน เพื่อเสริมเรื่องโชคลาภเงินทองนะคะ มาดูกัน วันนี้ก็จะบอกเลยเคล็ดลับอันนี้ปลูกได้ง่ายๆ ไม่ได้หายาก แล้วก็เป็นคนที่นิยมปลูกกันมากเลยนะคะ อันดับแรกต้นไม้มงคลที่แก้วแนะนำเลยว่าสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากมีการเงินที่ดีอยากมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู และที่สำคัญกันสิ่งที่ไม่ดีได้ด้วย นั่นก็คือต้นทับทิมค่ะ ไปหามาได้เลย ต้นทับทิมนะคะ ปลูกอยู่หน้าบ้าน ในลักษณะมุมขวามือของบ้านแล้วแต่คิดด้วยนะ แต่อันนี้คือง่ายๆ คือมุมขวามือของบ้านนะคะ ต้นทับทิม หนึ่ง ปลูกเอาไว้เรียกทรัพย์เรียกสิน ชื่อก็เป็นมงคล ผลก็ทานได้ และที่สำคัญกิ่งก้านหรือใบของเขาเอาไว้เหน็บตัวเอง เวลาเราไปงานอัปมงคลได้หมด และที่สำคัญมีความเชื่อว่าไล่สิ่งชั่วร้ายด้วยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี และที่สำคัญเวลาเจรจาค้าขายคนจีนเนาะเขาจะมีการทำน้ำมงน้ำมนต์เนี่ย ก็จะเด็ดกิ่งทับทิมลงไป เพราะไล่สิ่งที่ไม่ดี แล้วก็จะเรียกเงินเรียกทองได้ อันนี้คือต้นแรก ต้นที่สองที่ควรมีนะคะ นั่นก็คือต้นมะยมค่ะ เน้นความนิยมชมชอบ ชื่อก็บอกอยู่แล้ว จะเป็นผลไม้นะคะ ที่เป็นผลเล็กๆแต่มีรสเปรี้ยวนะคะ แต่ความเชื่อของใครหลายๆคนที่ปลูกนี้แล้วเนี่ย เวลาค้าขายจะมีคนนิยมชมชอบ มีคนเมตตานะคะ ทำให้การค้าขายการเงินอู้ฟู่ร่ำรวยมั่งคั่งค่ะนะ อันนี้สองต้นแล้วนะ และต้นที่สามนะคะ คือฝักมรกตนะคะ อันนี้สามารถปลูกในพื้นที่บ้านได้ ปลูกในร่มได้นะคะ ก็จะมีใบสีเขียว เน้นเรียกเงินเรียกทอง เน้นความมั่งคั่งร่ำรวยมีไว้จะดีนะคะ สามารถปลูกในพื้นที่ร่มในบ้านได้ ก็ต้องดูตำแหน่งฮวงจุ้ยของแต่ละบ้าน แต่แก้วแนะนำว่าบางคนเขาก็ปลูกไว้เพื่อฟอกอากาศ ปลูกในห้องแอร์ได้เหมือนกัน อันนี้ก็เน้นเรื่องสุขภาพไปด้วย แล้วก็ถ้าจะแก้วไม่แนะนำว่าให้ปลูกในห้องนอน แนะนำว่าให้ปลูกห้องโถง หรือเอ่อในห้องทำงานช่วยได้ค่ะ และต้นที่สามที่ควรมีสำหรับแก้วนะคะ คือ ต้นเงินไหลมามันจะเป็นว่านลองไปเสิร์ชดูนะคะ อันนี้ปลูกไว้ซ้ายมือของบ้าน เน้นเรียกเงินเรียกทอง เน้นเงินเข้าหาเราเยอะๆปังๆนะคะ ชื่อก็เป็นมงคลอยู่แล้วชื่อเงินไหลมานะคะ ลองไปดูกันได้เลย รับรองว่าเฮง รับรองว่ารวย รับรองว่าปังแน่เลยนะคะ และต้นสุดท้ายที่ควรมีนะคะ นั่นก็คือดอกบัวนะ ดอกบัวเพื่อเน้นความสิริมงคล อบอุ่น มีเขาเรียกมีสติปัญญา มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้น บางคนบอกพี่คะปลูกบัวสีอะไรดี ปลูกอะไรแล้วแต่ทิศของบ้านอย่างบ้านแก้วเนี่ยอยู่หน้าหน้าบ้านแก้วจะทิศเป็นทิศใต้แก้วก็พยายามเน้นดอกไม้สีขาวหรือสีเขียว แก้วก็จะปลูกปลูกสีขาวแทนค่ะ แล้วก็ ต้นบัวนะบอกเลยเพราะมันปลูกต้องอยู่ในน้ำ ถ้าในกรณีที่บ้านใครมีเสาไฟฟ้าแรงสูง หรือมีเสาทำทะแยงมุมเข้าบ้าน สามารถเอาอ่างบัวไปวาง เพื่อดับความแรงของพลังงานไฟได้นะคะ ที่สำคัญยังทำให้เงินเข้ามาแบบเต็มๆ เพราะว่าในดินเนี่ยในต้นบัวเนี่ยต้องปลูกในดิน ดินอยู่ในน้ำ มันจะมีการที่มีแร่ธาตุครบหมดเลย มีพลังงานธาตุครบหมด ปรับความสมดุลของบ้านได้ดีค่ะ นี่คือไม้มงคลที่ควรมีนะคะ ในปีนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ